วงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกพร้อมด้วยมือกฎหมายทนายความนะครับน้องมิ้วฮะอภิวัฒน์ขันทองกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเหมือนกันนะครับเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ฟ้องอีกแล้วหนึ่งหนึ่งสองอีกแล้ว
ฟ้องใครอีกแล้วคะ
ดำเนินคดีให้กับดรโสภณ พรโชคชัยในฐานะประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยแล้วก็ประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบจก
ค่ะ
Agency for Real Estate Affairs ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
และพรบคอมพิวเตอร์
อ๋อ
อีกแล้วนะฮะอ่ะฟังเสียงแรมโบ้หน่อยฮะ
ทำผิดกฎหมายกราบล่วงจับจับช่วงก้าวล่วงเจ้าหน้าที่สอบสวนสืบสวนจะได้ขยายผลต่อไปนะครับ
ส่วนตัวของคุณแรมโบ้เองคิดว่าการที่ดรเขาออกมาโพสต์แล้วก็ลบโพสต์ทิ้งแล้วก็มีการกล่าวอ้างว่าไม่ได้พูดพาดพิงถึงสถาบันกษัตริย์ตรงนี้คิดเห็นยังไงคะ
มันมันหลักฐานชัดเจนครับหลักฐานชัดเจนการโพสต์ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับอย่าว่าแต่คนที่มีความรู้ระดับด็อกเตอร์เลยนะครับพี่น้องประชาชนทั่วไปหรือคนที่มี อ่านโพสต์นี้เนี่ยนะครับว่านักเรียนนักศึกษาเยาวชนก็ยังเข้าใจเลยว่าคุณหมายถึงใครนะครับหมายถึงสถาบันอย่างไรนะครับแล้วคุณจะมาปฏิเสธความ รับผิดชอบในการโพสต์อย่างนี้ไม่ได้เอาว่าการสื่อสารเจตนาในการที่จะให้รู้ว่าหมายถึงใครนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ที่เราดูแล้วว่าเกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองและเป็นการที่ก้าวล่วงแน่นอนนะครับ
หลังจากนี้ถ้าทางดรเขามีการพูดคุยขอให้ถอนแจ้งความตรงนี้ยังมีการไกล่เกลี่ยพูดคุยกันได้ไหมคะหรือคิดว่า
คืออย่างที่เราบอกแล้วว่ามาตราหนึ่งสองเนี่ยมันยอมความไม่ได้นะครับยอมความไม่ได้เรามาทำหน้าที่ในฐานะนะครับเราก็เป็นท่านอภิวัฒน์ผมเองก็เป็นประชาชนคนหนึ่งหรือว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็นโพสต์นี้นะครับของดรโสภณ พรโชคชัยก็สามารถที่จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกล่าวโทษไว้ที่ทุกสถานีทุกโรงพักได้ความผิดอาญาแผ่นดินนะครับยอมความไม่ได้ตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนว่านะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อเราได้มาแจ้งความแล้วเนี่ยเราจะถอนแจ้งความไม่ได้พร้อมที่จะเดินหน้าโดยเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงตรวจสอบข้อมูลและเอา ขยายผลในการดำเนินคดีให้ในข้อหาหนึ่งหนึ่งสองให้ได้ครับ
โอเคค่ะค่ะมาแจ้งความดำเนินคดีใคร
อ่านะฮะก็อีกแล้วไม่รู้ว่าคนที่เท่าไหร่แล้วนะฮะที่โดนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะโอ้ฟ้องกันจังนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อา
ในขณะเดียวกันไปดูกลุ่มไทยไม่ทนนิดนึงนะฮะ